สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะผมเซลภูผาครับคูโบต้าบ้านดุงครับนี่เดี๋ยวภูผาก็นะครับผมจะมารีวิวให้นะผมโปรปีใหม่นะครับนี่ก็จะเป็นตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้รถใหม่มากนะครับตัวนี้อยู่ที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่าตัวนี้ใช้งานมาเท่าไหร่เดี๋ยวเราดูด้วยกันเลยนะครับ นี่เข็มไมล์ก็เป็นดิจิตอลนะครับใช้งานมานะครับผมเก้าร้อยนะครับผมสามสิบหกชั่วโมงเองนะครับรถคันนี้ อ่าวินาทีทองนะครับผมตอนนี้ไม่จองไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้ อ่าเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย นะครับอันนี้ก็เป็นสภาพเดิมๆนะครับ สามารถนะครับผมจัดโปรนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่นะครับผมคันนี้ อ่าอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าไม่ใช่ ห้าหมื่น สี่หมื่น เลยพิเศษนะครับผมดาวอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับผมค่างวดเป็นยังไงผ่อนอยู่ที่นะครับผมหกปีนะครับก็จะมีงวดย่อยเดือนละ สองพัน สองพัน นะครับพอถึงรอบปีเขาก็จะจ่ายนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กับ ห้าพัน บาทนะครับก็จะผ่อนแบบนี้อยู่ทั้งหมดนะครับผมหกปีกันเลยทีเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือคืออะไรนะครับผมตัวนี้คือสภาพเดิมๆนะครับด้านขวามือหลังจากจองเสร็จแล้วนะครับมีเจ้าของทางเราเราทางร้านเรานะครับผมจะมาตรวจเช็คให้เป็นแบบนี้นะครับผมตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วก็เก็บสีให้รอบคันสวยๆก่อนส่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีตัวอย่าง แอล ห้าสิบ นะครับวันนี้มี แอล สี่สิบ ส่งก็เลยเอา แอล สี่สิบ มาให้ดูนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับเอกสารในการออกมีอะไรบ้างนะผมก็ใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคน นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงรถคันนี้กันสักหน่อยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสภาพที่เห็นโอ้โหยางใหม่มากนะครับผมสมกับเป็นรถปีหกสี่จริงๆนะครับผมคันนี้ อ่าเดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันครับ โอ้โหเครื่องแน่นครับคันนี้ ฟังเสียงก็รู้เลยนะครับเครื่องแน่นมากนะครับ อ่า อ่านี่นะครับอันนี้ลูกค้าก็มาลองรถเหมือนกันนะครับวันนี้ลูกค้ามาดูรถที่ร้านเยอะนะครับ นี่ แวบ ก็นะครับผม เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาไม่มีปัญหาอะไรนะครับคันนี้เดิมๆนะครับนี่ก็เครื่องแน่นมากๆเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตรวจเช็คให้นะครับ รถเราตรวจเช็คมีรับประกันนะครับผม นี่ ก็มีหลายคันให้เลือกนะครับ แต่ว่าที่ภูผาเอามาให้ดูนะครับ ก็เป็นในสายตาภูผานะครับว่าคันนี้รถสวยนะครับ นี่แต่ก็มีประมาณนะครับผม ก็ห้าสิบคันได้นะครับ มีให้เลือกนะครับ โอ้โห นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าลูกค้านะผมท่านใดถ้าไม่สะดวกมาก็สามารถจองทางเฟซทางไลน์ได้นะครับ นี่โอกาสมาหาแล้วนะผมต้องรีบจองแล้วโปรดีปีใหม่แบบนี้นะครับผมถ้าว่าถูกใจนะผมก็อย่าลืมครับติดต่อมาหาภูผานะครับเบอร์ศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่เซลภูผานะครับไม่ว่าจะจองทางเฟซทางไลน์ก็ติดต่อมาได้นะครับหรือว่าจะสะดวกมาร้านก็โทรมานัดกันก่อนนะครับเอกสารก็บัตร คนซื้อคนค้ำอายุไม่เกินหกสิบปีอยู่คนละบ้านเลขที่นะครับแค่นี้ก็ออกรถได้เป็นคันๆไปเลยนะครับผมอ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ภูผาก็จะได้มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงแล้วก็เซลภูผาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย